เราอะสภาพเดียวกันตอนเจอแมนซิตี้ อันนี้ผมพูดจริงนะ เพราะว่าทั้งอามูริมและอันเดอร์สล็อตอะเหมือนเดาใจเป๊ปไม่ออกว่าเขาจะมาแบบ บีบสูง โอเคฉันถอย หรือเขาจะมาแบบหลังลอย โอเคฉันจะหยอด เป๊ปมาแบบงงๆ แล้วก็สภาพเดียวกันทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลคือแพ้ สามศูนย์ เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าเอาจริงๆคุณเจอโดกูเมื่อคืนน่ะคุณ
โอ้โห
ไม่มีทีมไหนรอดหรอก
อืม
<laughs> โดกูมาแบบ world class ขนาดนั้นโอ้โห
โอ้โหเมื่อวานนี้ไม่ใช่แค่โดกูด้วยนะฮาแลนด์ยิงจุดโทษไม่เข้าตอนแรกได้ใจเฮ้ย
ฮาแลนด์เนี่ยเดี๋ยวต้องวิจารณ์อะ
เทพีแห่งโชคเข้าข้างหรือเปล่า
แต่ว่าไอ้ไอ้ลูกแอนดรูโรเบร์ตสันผมว่าลิเวอร์พูลโชคร้ายอ่ะ
ใช่คือ ไอ้มุมที่จะต้องเข้าใจอ่ะ
ใช่มันก็เข้าใจได้ไงอ่าใช่แต่มันโชคร้ายไง
มันก็เข้าใจไงแต่มุมที่ไม่เข้าใจคือเนี่ยนี่คือไม่เข้าใจ
คือโหม่งอย่างสวยซาร่าเปิดอย่างดี
<laughs> เออแล้ว
คือถ้ามันเสมอหนึ่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหอันเนี้ย game on เลย
มันถูกมันเปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนของเกมซึ่งอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าโหลิเวอร์พูลเล่นอย่างเงี้ยต่อให้เป็นจุดเปลี่ยนของเกมยังไงก็แพ้แต่ใครจะรู้ไง
ถูกป่ะมันมันมันเลยอ่ะอ่า
ใครจะรู้ถูกไหม
ก็คงแพ้แต่ไม่แพ้เละ
เอออาจจะไม่ถึงสามสามศูนย์เลยอ่ะสองหนึ่ง
ถูกไหม ศูนย์ คือมัน มันโชคร้ายสองต่อด้วยครับพอไม่ได้ประตูตีเสมอ
แล้วไปเสียประตู
อ่าไปโดนฉลับเข้าอีกนะฮะโอ้โห
ช่วง นาทีบาปครึ่งแรก
มัน
อืมมันก็
มันฉลับเข้าอีกครับมันก็เลยนี่ฮะ
ใช่ใช่อ่ะมันก็เลยไปกันใหญ่
ต้องชมซิตี้ว่าเขามาดีจริงๆนะครับอ่า
ใช่ซิตี้มาดีจริงและเหนือกว่าลิเวอร์พูลค่ะอันนี้บอกเลย